จะเป็นยังไง ถ้าตัวละครที่เราเคยดูเป็นประจำ หลุดมาอยู่ในโลกความเป็นจริง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Looney Tunes Back in Action รวมพลพรรคผจญภัยสุดโลก โดยจะเป็นเรื่องราวของเดเมียนรปภที่ Warner Brothers จู่ๆวันหนึ่งเขาไปพบกับแดฟฟี่ดักและเดเมียนก็ได้รู้ความจริง พ่อของเขาเป็นสายลับที่คอยปกป้องโลก แต่ตอนนี้เขาถูกวายร้ายจับตัวไป เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องด้วยนะครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์สุนไกรผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับยอด donate ในการสนับสนุนช่อง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย เราก็มาเริ่มเรื่องราวของ Looney Tunes กันเลยดีกว่าครับแดฟฟี่ดักกำลังเล่นอยู่ในบทบาทของเขา ตอนนี้มันเป็นฤดูล่าเป็ด แดฟฟี่ก็ทำการเอาป้ายไปติด ว่าตอนนี้เป็นฤดูล่ากระต่าย เอลเมอร์ที่เป็นนายพรานก็สับสนไปอย่างมาก เขาไม่รู้จะยิงใครดี แต่สุดท้ายเขาก็ยิงแดฟฟี่ดัก ยังไงบทมันก็เป็นแบบนี้ แดฟฟี่ดักจะกลายเป็นตัวโดนเสมอ นั่นทำให้แดฟฟี่ดักไม่พอใจในบทของเขาเป็นอย่างมาก เขาทำการประท้วงในบทของเขา ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้เป็นตัวเอกบ้าง ไอ้กระต่ายขี้เก๊กกินแครอทนั้นมันดียังไง บักบันนี่ก็เดินเข้ามา ให้บทเด่นเขาไปเถอะ ผมเองก็อยากพักร้อนแล้วไปหาหลานๆบ้าง แต่บอร์ดบริหารก็ไม่ยอม ยังไงพวกเขาก็จะเอาบักบันนี่ แดฟฟี่ก็เดินเข้าไปคุยกับเคส ซึ่งเคสเป็นคนดูแลบทคนใหม่ เคสเองก็บอกมาดูคะแนนนิยมสิ คะแนนความนิยมของบักบันนี่พุ่งกระฉูด ส่วนคะแนนความนิยมของแดฟฟี่ดักมันดิ่งลงเหวจนจะมุดไปอยู่ใต้กราฟอยู่แล้ว แดฟฟี่ก็บอกว่าได้ งั้นเขาจะลาออก แต่แทนที่บอร์ดบริหารจะยื้อเขาไว้ บอร์ดบริหารกลับยินดีซะอย่างนั้น แดฟฟี่ก็บอกว่าพวกเขาจะต้องเสียใจ ไอ้กระต่ายตัวนั้นมันทำอะไรไม่ได้หรอก แต่แค่บัคทำอะไรนิดหน่อย ทุกคนก็ขำแล้ว แดฟฟี่เองก็น้อยใจไปอย่างมาก ชายคนนี้เขามีชื่อว่าเดเมียน เขาเป็นรปภของบริษัทนี้ แต่ในวันนี้เขามา cast บทสตันแมน ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้แย่ เขาอยากจะเป็นแบบพ่อของเขา พ่อของเขาเป็นดาราที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก แต่เขากลับเป็นได้แค่รปภซะอย่างนั้น เจ้านายเองก็เข้ามาปลอบใจ สักวันเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นวันของนายนะใจเย็นไว้พ่อหนุ่ม ในระหว่างที่เดเมียนกำลังเช็ดรถให้ประธานบริษัท เคสก็มาหาเขา โดยเธอบอกให้เขาเอาแดฟฟี่ดักไปทิ้งให้หน่อย ตอนนี้เขาถูกไล่ออกแล้ว แต่พวกเขาก็คุยกันได้สักพัก แล้วจู่ๆแดฟฟี่ดักก็หนีไป เดเมียนเองก็รีบวิ่งตาม แดฟฟี่วิ่งหนีเขาไปเรื่อยๆ เขาทะลุฉากไปในโลกแห่งการ์ตูน แต่เดเมียนก็ทะลุตาม ถึงแม้เขาจะไปในโลกการ์ตูนไม่ได้ แดฟฟี่ก็บอกว่าขี้โกงนี่หว่า แดฟฟี่ทำการวิ่งหนีไปยังด่านฟ้า เขาใช้แผนหลอกล่อเดเมียน และทำให้เดเมียนตกลงมา แต่ข้างล่างมันมีฉากเซตไว้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นฉากที่ใช้ในการถ่ายทำแบทแมน แบทแมนเองก็บอกว่าอะไรเนี่ย แดฟฟี่ทำการหนีขึ้นรถแบทโมบิล เขาทำการติดเครื่อง แต่เดเมียนก็จับตัวเขาไว้ได้ แดฟฟี่ก็บอกว่าคุยกันได้นะ ใจเย็นๆก่อน ฉันน่ะดาราใหญ่เลยนะ เดเมียนก็บอกว่านายโดนไล่ออกแล้ว แต่จู่ๆรถแบทโมบิลก็พุ่งไปเรื่อยๆ แล้วมันก็พุ่งชนแทงน้ำ เดเมียนทำการมาหาเคส นี่ไงผมจับแดฟฟี่ดักได้แล้ว จะให้ผมเอาเขาไปไว้ไหนล่ะ แต่แทงน้ำมันก็ตกมาใส่พวกเขา ไม่ใช่เพียงแต่แดฟฟี่ดักเท่านั้นที่โดนไล่ออก เดเมียนเองก็โดนไล่ออกเช่นกัน ในโรงอาหารของ Warner Brothers ตัวการ์ตูนจากทุกเรื่องก็มาคุยกันพอกกี้คุยกับกอนซาเลสว่าเขาได้รับแต่บทห่วยๆเมื่อไหร่เขาจะหลุดจากบทตัวประกอบสักทีแช็กกี้กับสกูบี้ก็มาคุยกันเรื่องภาคคนแสดงแช็กกี้บ่นคนที่แสดงเป็นเขาว่าเขาแสดงได้ห่วยมากมันเหมือนกับเขาตรงไหนเนี่ยเคสเองก็มาคุยกับบัคบันนี่แต่บัคก็ไม่ได้สนใจในการเป็นตัวเอกนะการเล่นคู่กับแดฟฟี่มันก็ดีอยู่แล้วแต่เคสก็บอกไม่ได้ทนายแสดงเดี่ยวมันรุ่งกว่าบัคเองก็บอกให้เขาแต่งเป็นผู้หญิงไหมล่ะแต่เธอก็บอกมุกนะมันเก่าแล้วบัคก็บอกงั้นต้องมีแดฟฟี่แล้วล่ะเคสก็บอกว่าแดฟฟี่จำเป็นอะไรขนาดนั้นบัคก็หยิบรางวัลที่เขาได้ขึ้นมาโชว์คุณเห็นรางวัลพวกนี้ไหมผมได้มาเยอะมากเพราะแดฟฟี่เนี่ยแหละเคสเองเธอก็บอกเดี๋ยวเธอแสดงให้ดูว่าถ้ามีแต่บัคบันนี่คนเดียวมันจะเป็นยังไงเดเมียนเองก็กลับมาที่บ้านโดยบ้านของเดเมียนอยู่ติดกับบ้านของคุณยายซึ่งคุณยายก็เลี้ยงซิลเวสเตอร์กับทวิตตี้เดเมียนกำลังจะเข้าบ้านแต่แดฟฟี่ดันตามเขามาด้วยแดฟฟี่บอกว่าเดเมียนต้องรับผิดชอบฉันกลายมาเป็นดาราตกอับอีกหน่อยก็ต้องไปเป็นขอทานนายต้องช่วยฉันนะฉันไม่อยากอดอยากและแดฟฟี่ก็ไปกินปลาทองของเดเมียนเดเมียนก็ไปล้วงคอเขาออกมาจู่ๆรีโมททีวีของเดเมียนมันก็ดังขึ้นเดเมียนก็งงเป็นอย่างมากเขาลองกดรีโมทมั่วๆและรูปภาพของพ่อเขาก็เปิดออกและความจริงก็เปิดเผยพ่อของเดเมียนเป็นสายลับเขาขอความช่วยเหลือจากเดเมียนเดเมียนต้องไปลาสเวกัสแล้วก็ต้องไปหานักร้องสาวคนหนึ่งแล้วก็ถามเธอเกี่ยวกับเพชรบลูมังกี้พอแดฟฟี่ได้ยินเรื่องเพชรตาของเขาก็ถึงกับมันวาวเขาไม่ต้องการมาเป็นนักแสดงตกอับแล้วเขาจะกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านเดเมียนรีบมุ่งหน้าไปตามคำบอกของพ่อแดฟฟี่ก็ถามพ่อนายเป็นสายลับใช่ไหมนายก็ต้องมีรถสายลับสุดเจ๋งสิเดเมียนก็บอกจะบ้าหรือไงเขามีแค่รถกระป๋องคันนี้แหละแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปด้วยกันแต่พอประตูบ้านปิดมันดันมีรถสายลับสุดเจ๋งโผล่มาซะอย่างนั้นหนังของบัคบันนี่ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันก็ออกมาห่วยเป็นอย่างมากแถมแดฟฟี่ที่คอยมาเป็นตัวโดนตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วมันทำให้บัคบันนี่ต้องมาโดนแทนเขาก็เลยแกล้งสำออยผู้บริหารสั่งให้เคพาแดฟฟี่กลับมาถ้าพามาไม่ได้ภายใน5วันเธอจะโดนไล่ออกเคสเองก็ถึงกับงงบอร์ดบริหารเป็นคนไล่แต่ตอนนี้ดันต้องการตัวเขากลับมาเนี่ยนะอะไรของเขาเนี่ยทางด้านของเดเมียนเขาเองก็รำคาญแดฟฟี่ดักเป็นอย่างมากเขาพยายามโยนแดฟฟี่ดักลงข้างทางแต่แดฟฟี่ก็กลับขึ้นมาได้ตลอดเขาเองก็เหนื่อยแล้วเอายังไงก็เอาเถอะและบัคก็โทรหาแดฟฟี่ว่าไงเพื่อนนายสนใจกลับมาทำงานไหมพวกเขาต้องการตัวนายแล้วแดฟฟี่เองก็บอกไม่ตอนนี้เขาจะกลายเป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่นักแสดงตอกต่ออีกแล้วนายจะเล่นบทอะไรก็เอาไปเถอะเขาจะไปตามหาเพชรบลูมังกี้บัคเองก็ถึงกับงงทางด้านของฝ่ายวายร้ายพวกเขาก็จับตาดูเดเมียนเพราะถึงแม้พ่อของเดเมียนจะถูกจับเขาเองก็ไม่ยอมปิดปากเลยสักนิดเขาเองก็ถึงกับเซ็งนี่เราจับมันได้หรือมันยอมให้เราจับกันแน่เนี่ยคนบ้าอะไรจะเก่งขนาดนั้นเคสทำการมาที่บ้านของเดเมียนแต่เดเมียนก็ไม่อยู่บ้านเธอได้ยินเสียงดังมาจากห้องน้ำปรากฏว่ามันคือบัคบันนี่ซึ่งเขากำลังซ้อมบทจากหนังไซโค เพื่อแดฟฟี่จะไม่กลับมาแล้ว และเขาจะต้องเล่นคนเดียว เคทเองก็ถึงกับเซ็ง นี่เธอต้องมาเจอกับอะไรเนี่ย แล้วพอดูรอบๆบ้านของเดเมียน เธอเองก็ช็อกเข้าไปใหญ่ เมื่อรู้ว่าเดเมียนเป็นลูกของดาราใหญ่ เธอไล่แดฟฟี่ดักออก แถมยังไล่ลูกของดาราใหญ่ออกภายในวันเดียวกันเนี่ยนะ ชีวิตเธอมันจะแย่อะไรขนาดนั้น บัคเองก็เห็นเธอแล้วเกิดสงสาร เขาจึงบอกว่าแดฟฟี่ไปลาสเวกัสแล้วพวกเราจะตามไปไหมล่ะ เคทก็บอกว่าแน่นอนสิ จะบ้าหรือไง ถ้าไม่ตามเธอก็ตกงานสิ บัคเองก็บอก งั้นเราไปด้วยรถสายลับสุดเจ๋งคันนี้ก็ดีกว่า แล้วพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังลาสเวกัส ระหว่างทางบัคเองก็ซนไปอย่างมาก เขาทำการกดปุ่มมั่วไปเรื่อยๆ แล้วก็เผลอไปยิง missile เข้า เคทเองก็บอกว่าเลิกกดเลยนะ นายจะทำให้พวกเราตายก่อนถึง บัคเองก็บอกว่าเสียใจด้วย ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เขาทำการกดปุ่มอีกครั้ง แล้วมันก็มีเครื่องดื่มออกมา เห็นไหมล่ะ รถคันนี้สะดวกจะตาย งั้นก็กดอีกสักอันดีกว่า เคทเองก็พยายามจะห้าม แต่มือเธอดันไปโดนปุ่มซะเอง และรถก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พวกเธอ เธอเองก็ถึงกับอุทานขึ้นมา นี่มันรถบ้าอะไรกันเนี่ย เดเมียนเดินทางมาถึงลาสเวกัส เขาทำการมุ่งหน้าไปยังคาสิโนของแซม แซมเองก็ได้รับคำสั่งจากจอมวายร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาจับตัวเดเมียนได้ เขาจะได้ทองจำนวนมาก แต่ถ้าเขาจับเดเมียนไม่ได้ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เดเมียนได้เจอกับนักร้องสาวคนนั้น แต่เธอเองก็ไม่รู้จักเขา เขาจึงแอบปลอมตัวเป็นนักเต้น เขาเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็บอกเธอ จนเธอได้รู้ว่าเขาเป็นใคร แดฟฟี่ก็ถึงกับงง เขากล้าทำอย่างนี้ได้ไงกันเนี่ย ปรากฏว่านักร้องสาวคนนั้น แท้จริงแล้วเธอคือสายลับ และเธอก็บอกกับเดเมียน การที่จะตามหาบูมังกี้ มันจะต้องใช้ไพ่ใบนี้ แต่เมื่อเธอถือไพ่ใบนี้เมื่อไหร่ เธอจะต้องเตรียมตัวรับกับอันตรายที่คาดไม่ถึง แดฟฟี่ก็หยิบไพ่นั้นมา มันจะอันตรายแค่ไหนกันเชียว และเมื่อแดฟฟี่เปิดประตู เขาก็เจอกับปืนใหญ่ และแดฟฟี่ก็ถูกปืนใหญ่ยิงอัดกำแพง เขาก็บอกว่าไม่น่าเลย เดเมียนได้ทำการต่อสู้กับพวกตัวร้าย จนเขาเผลอทำไพ่ตก ไพ่ตกไปยังเครื่องสับไพ่ เดเมียนกับแซมจึงต้องมาเดิมพันกัน โดยตาแรกมันเป็นของเดเมียน เขาก็ขอไพ่เพิ่มไปเรื่อยๆ แซมเองก็บอกว่าแจกเขาบ้างสิ ซึ่งคนแจกไพ่ก็รำคาญ แล้วก็เอาไม้หน้าสามฟาดแซม นี่เจ้าของบ่อนนะเนี่ย ฟาดซะไม่เกรงใจเลย และเดเมียนก็ได้การ์ดคืน พวกเขาทำการวิ่งหนีขึ้นรถ แต่รถของพวกเขามันดันพังเละซะอย่างนั้น พวกเขาเลยต้องวิ่งหนีแทน แซมก็ทำการขโมยรถนักแข่งมาไล่ล่าพวกเขา เคสกับบัคเองก็เพิ่งมาถึงลาสเวกัส เธอเองก็ถามกับบัคลาสเวกัสมันใหญ่ขนาดนี้ จะหาแดฟฟี่ดักเจอได้ยังไงกัน บัคเองก็บอกแดฟฟี่น่ะไม่เคยผิดคิว จู่ๆแดฟฟี่ก็พุ่งมาติดกระจกหน้ารถ บัคเองก็บอกแล้วไงเขาไม่เคยผิดคิว เดเมียนและแดฟฟี่ก็ได้ทำการขึ้นรถ พวกเขารีบขับรถหนี ฝั่งวายร้ายเองก็ทำการจุดระเบิด เคสกับเดเมียนก็ถึงกับงง พวกนั้นเอาระเบิดมาจากไหนกันเนี่ย แดฟฟี่ก็บอกขอต้อนรับสู่โลกการ์ตูน แต่ลูกน้องวายร้ายของแซมก็ไม่กล้าโยนระเบิด จนมันระเบิดใส่พวกเขาแทนซะอย่างนั้น เดเมียนก็ขับหนีมาเรื่อยๆ จู่ๆแดฟฟี่ก็เผลอไปกดคำสั่งรถ โดยมันเป็นคำสั่งพาไปหาแม่ และรถก็ทำการบินขึ้นฟ้า ส่วนรถของแซมบินไม่ได้มันพุ่งชนทะลุกำแพงแซมหลุดไปอยู่ที่ห้องมืดเขาจึงทำการจุดไม้ขีดแต่กลายเป็นว่าห้องมืดห้องนั้นมันคือห้องเก็บระเบิดแซมเองก็ถึงกับพุ่งลอยขึ้นฟ้าทางด้านของพวกเดเมียนพวกเขาก็ลอยกันมาเรื่อยๆแต่จู่ๆน้ำมันรถก็หมดแล้วพวกเขาก็ตกลงพื้นตอนนี้พวกเขามาติดอยู่กลางทะเลทรายเดเมียนเองก็ทำการตั้งแคมป์บัคเองก็ได้คุยกับแดฟฟี่เขาเองพยายามชวนแดฟฟี่กลับไปเล่นหนังด้วยแต่แดฟฟี่เองก็บอกว่าไม่เขาฮอตเกินกว่าจะเล่นหนังแล้วบัคเองก็บอกว่าฮอตจริงแหละฮอตจนหางนาติดไฟแล้วเนี่ยพอแดฟฟี่เห็นเขาก็ถึงกับร้องแล้วพวกเขาก็เผลอหลับไปพวกเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วก็ออกเดินทางกันมาเรื่อยๆแต่ทะเลทรายนี้มันก็กว้างขวางเป็นอย่างมากมันไม่มีท่าทีที่จะสิ้นสุดด้วยซ้ำอากาศเองก็ร้อนจนบัคใช้ปากของแดฟฟี่ทอดไข่ได้แล้วแต่จู่ๆพวกเขาก็เหลือบไปเห็นวอลมาร์ทเคสเองก็บอกว่าบ้าหรือไง วอลมาร์ทที่ไหนมันจะอยู่กลางทะเลทรายแดฟฟี่เองก็บอกพวกนายไม่รู้จักวงการมายาหรือไงนี่แหละการโฆษณาแบบเนียนๆกลายเป็นว่ามันเป็นวอลมาร์ทจริงๆซะอย่างนั้นพวกเขาก็ทำการซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนแล้วก็ซื้ออาหารน้ำมากินกันอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางต่อจอมวายร้ายเองก็โทรมาหาคายโยตี้คายโยตี้ได้รับคำสั่งให้จัดการพวกนั้นเขาทำการสั่งอาวุธ missile จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลือกแบบส่งด่วน missile ก็หล่นมาทับคายโยตี้คายโยตี้ทำการเล็ง missile ไปหาเดเมียนแต่เขาดันลืมกดล็อกเป้าจน missile มันย้อนกลับมาหาเขาแทนพวกเดเมียนเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาแอบโดนโจมตีแต่จู่ๆเดเมียนก็ไปเจอประตูประหลาดพวกเขาทำการเข้าไปยังประตูนั้นแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับเอเลี่ยนมากมายมีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาพวกเขาแดฟฟี่พยายามขัดขืนและเขาก็โดนช็อตจนกลายเป็นของเหลวผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ของเดเมียนเธอเองก็บอกว่าเดี๋ยวเธอพาทัวร์เดเมียนก็ถามว่าที่นี่ Area 51หรอเธอเองก็บอกว่าจะบ้าหรือไง Area 51มันเรื่องหลอกเด็กนี่มัน Area 52เธอได้ทำการเปิดเทปเกี่ยวกับ Blue Monkey มันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกมันสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ให้กลายเป็นลิงจอมไวรัสจะใช้มันในการเปลี่ยนคนทั้งโลกให้เป็นลิงแล้วก็กลายเป็นทาสของมันแม่ทำการให้อุปกรณ์สายลับกับเดเมียนแต่มาวินที่ถูกขังอยู่ที่นั่นเขาก็ได้รับคำสั่งจากจอมวายร้ายมาวินทำการปล่อยเอเลี่ยนทุกตัวที่อยู่ที่นี่แต่บัคกับแดฟฟี่ก็จัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายพวกเขาทำการหนีออกมาได้สำเร็จที่ต่อไปที่พวกเขาต้องไปมันก็คือเมืองปารีสแล้วเราจะไปที่นั่นได้ยังไงล่ะบัคเองก็บอกตัดฉากแบบการ์ตูนไงแล้วพวกเขาก็มาถึงปารีสไพ่ใบนั้นมันคือหน้าต่างเดเมียนทำการใช้ไพ่ใบนั้นส่องโมนาลิซาแล้วพวกเขาก็ได้รู้ที่อยู่ของ Blue Monkey เคสเองก็ทำการใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาไว้แต่พวกเขาก็ถูกเอลเมอร์ที่ดักรออยู่แล้วโจมตีแดฟฟี่กับบัคก็ทำการจัดการกับเอลเมอร์โดยพวกเขาทำการท่องไปยังโลกแห่งภาพวาดบัคก็ทำการใช้พัดลมเป่าเอลเมอร์มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่กลายมาเป็นทรายตามภาพแดฟฟี่เองก็พยายามเติมจุดที่ตัวเขาเพราะว่าพัดลมที่บัคเป่าเมื่อกี้มันเป่าไปโดนตัวเขาที่เป็นทรายด้วยเคสเองถูกวายร้ายจับตัวไป เดเมียนทำการไปช่วย โดยเขาพยายามใช้อุปกรณ์สายลับ เขาใช้กางเกงติดจรวด แต่กางเกงมันดันพุ่งไปก่อนเขา จนทำให้เขาต้องใช้บันไดแทน เขาทำการช่วยเคสได้สำเร็จ แต่โทรศัพท์ก็ถูกชิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัคเองก็บอกไม่ต้องเสียใจไปหรอก เพราะพวกเรายังมีไพ่อยู่ยังไงล่ะ วายร้ายทำการเอาโทรศัพท์มาเปิดดูแผนที่ แต่แผนที่ที่อยู่ในโทรศัพท์มันดันโดนหน้าแดฟฟี่บังซะอย่างนั้น วายร้ายตัดสินใจใช้ทัสเมเนียน มีบอร์ดบริหารคนหนึ่งพยายามห้ามเอาไว้ แต่แทสเมเนียนก็ไปกินเขาจนเหลือแต่กระดูก กระดูกอันนั้นก็บอก ผมไม่ขัดละครับ เดเมียนทำการเดินทางมายังแอฟริกา และเขาก็ได้เจอกับคุณยาย คุณยายพาเขามาส่งอย่างที่หมาย พวกเขาทำการแก้ปริศนาได้สำเร็จ แต่แดฟฟี่ก็โดนกับดักแทบทุกอัน ทั้งโดนหินทับ ทั้งโดนธนูยิงจนพรุน แต่เดเมียนนำเผลอเปลี่ยนตัวเองเป็นลิงซะอย่างนั้น แดฟฟี่ก็ทำการเปลี่ยนเขาคืน พอเดเมียนกลับร่างมนุษย์เขาก็เอาบูมังกี้คืน แดฟฟี่ก็บอก ฉันรู้สึกชอบนายร่างลิงมากกว่าอีก และคุณยายกับซิลเวสเตอร์ก็ได้เผยตัวตน พวกเขาคือแก๊งวายร้ายที่ปลอมตัวมา แล้ววายร้ายก็พาพวกเขากลับฐาน แต่เครื่องเคลื่อนย้ายมันก็ยังทำงานไม่สมบูรณ์ จนร่างกายของพวกเขาสลับกัน วายร้ายก็บอกว่าใช้ไม่ได้เลย สงสัยต้องไล่นักวิจัยออกซะแล้ว และเขาก็ได้ทำการเปิดภาพของพ่อเดเมียนให้ดู เดเมียนเองก็ไม่มีทางเลือก เขาจึงจำเป็นต้องยกบูมังกี้ให้ วายร้ายก็ส่งต่อบูมังกี้ให้มาวิน ให้มาวินไปติดบูมังกี้ที่ดาวเทียม แต่แดฟฟี่กับบัคก็ได้ทำการตามมาวินไป เดเมียนกับเคสถูกจับ แต่พวกเขาก็สามารถปลดเชือกได้ พอปลดเชือกเสร็จ พวกเขาก็ต้องต่อสู้กับหุ่นยนต์หมา เดเมียนทำการจัดการกับหุ่นยนต์หมาได้ แล้วก็สามารถช่วยพ่อของเขาไว้ได้ทันเวลา บัคเองก็ได้ทำการต่อสู้กับมาวิน แต่เขาก็เกิดพลาดท่า แต่แดฟฟี่ก็ได้ทำการแปลงร่างมาช่วย แต่กว่าจะออกมาช่วยได้ เขาโดนระเบิดไป 3-4 รอบ แดฟฟี่ได้ใช้ปากของเขา ในการอุดลำแสงจากบูมังกี้เอาไว้ ลำแสงมันหลุดไปหนึ่งเส้น แล้วมันก็ลงไปโดนจอมวายร้าย จอมวายร้ายกลายมาเป็นลิง พวกเขาสามารถปกป้องโลกไว้ได้ พ่อเองก็ภูมิใจในตัวเดเมียนเป็นอย่างมาก บัคกับแดฟฟี่เองก็กลับมาที่โลก โดยบัคยกความดีความชอบให้กับแดฟฟี่ และเรื่องทั้งหมดก็จบลง ฉากก็ตัดกลายเป็นว่าพวกเขาอยู่ในกองถ่าย บัคเองก็บอกกับแดฟฟี่ ต่อไปเขาจะให้แดฟฟี่เด่นมากขึ้น นายไม่ต้องน้อยใจไปหรอก แดฟฟี่เองก็ดีใจไปอย่างมาก แต่เขาก็เกือบถูกหลอดไฟอันนึงหล่นทับ เขาเองก็บอกว่าโชคดีจัง แต่จู่ๆเขาก็ถูกเหล็กอันนึงหล่นมาทับแทน และ Looney Tunes ก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังตลกเรื่องนี้ เรื่องนี้ผมได้ดูในตอนเด็กๆ แล้วก็ชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ปกติเราจะเห็นการ์ตูนฝั่งดิสนีย์ดังถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้ว Warner Brothers เป็นค่ายที่มีการ์ตูนอยู่ในมือเยอะมากๆ แต่ผู้บริหารคนก่อนล่าสุดก็ได้ทำการโละการ์ตูนทิ้ง ทั้งสกูปปี้ดู Looney Tunes แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่อง แต่ตอนนี้มีผู้บริหารคนใหม่แล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นการ์ตูนในตำนานพวกนี้กลับมามากขึ้น อย่างล่าสุดเลยเรื่องสกู๊ปที่เป็นการรีเมคเรื่องสกูปปี้ดู ถ้าไม่ติดโควิดเราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องมาติดตามรับชมกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมเลยนะครับ ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ